สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่ต่อกับใบในวันเกิดเจ้าออแล้วดูหน้าคนที่ถูกปลุกและเพิ่งตื่นนะ <laughs> หลังจากที่ตื่นมาอาบน้ำลูบหน้าแปรงฟันเสร็จอะเราก็มากินข้าวกันต่อค่ะ แล้ววันนี้ใบก็ถือโอกาสเอาผลไม้แล้วก็น้ำขึ้นพระด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นใบก็ไปรับเค้กที่สปีลที่ได้สั่งไว้เมื่อหลายวันก่อน แล้วทุกคนจะบอกว่าตั้งแต่วันนี้ตื่นมาพี่ใบยังไม่ได้หยุดเลย มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอะแต่ก็เนาะวันเกิดออแล้วนี่หลังจากไปรับเค้กมาเสร็จอะใบก็กลับมาบ้านแล้วก็เริ่มที่จะตกแต่งงานวันเกิดให้เจ้าออค่ะ แล้วอย่างที่น้องๆหลายคนคงรู้ไปแล้ว คือวันนี้เรามากันในธีมยูนิคอร์นด้วยความที่เจ้าออชอบยูนิคอร์นมากๆเลยอะทุกคนพี่ใบก็เลยจัดทุกอย่างให้เป็นยูนิคอร์นไปเลยค่ะโดมีการบอกว่าหม่าม้าอออยากช่วยด้วยนะ ช่วยปูโต๊ะอะ <laughs> น่ารัก แล้วนอกจากช่วยปูโต๊ะแล้วเนี่ยออยังช่วยใบทำอย่างอื่นหลาย ๆ อย่างด้วย นางตื่นเต้นมาก ๆ เลยทุกคนจะไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไงก็วันนี้วันเกิดตัวเองครบ3ขวบ <laughs> และเราก็จัดโต๊ะกันต่อค่ะ จะบอกว่าของเยอะมากๆ ก็ใช้เวลาจัดหน่อยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการวางจานวางกระดาษทิชชู่วางแก้ววางส้อม ตกแต่งให้สวยงามด้วย glitter แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย จะบอกว่าเรื่องอะไรพวกเนี้ยพี่ใบถนัดและชอบมากๆเลยนะ แถมทำมันออกมาได้ดีมากๆด้วย วันนี้มีแต่คนชมนะแล้วอย่างที่บอกอะวันนี้ตั้งใจทำทุกอย่างจากใจเลยให้ลูก เห็นออมีความสุขคนเป็นแม่ก็มีความสุขค่ะ ตอนนี้จัดโต๊ะได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวยังไงไปต่อกันที่ EP หน้านะคะ พักจัดโต๊ะสักแป๊บมาเล่นเกม Eggy Party ดีกว่าค่ะ จะบอกว่าใครเบื่อเบื่อๆหรือเครียดๆเนี่ยต้องเล่นเกมนี้แล้วนะ เพราะว่ามันเพลินมากๆ ด้วยความ create ของแต่ละด่านและความสนุกของแต่ละด่านเนี่ยทำให้คลายเครียดได้เลยค่ะ ส่วนคนขี้เบื่อก็ไม่ต้องห่วงไป เพราะว่าเกมเนี้ยเขามีด่านให้เลือกตั้งมากมายหลากหลายเลยค่ะ น้องๆ คนไหนที่สนใจเล่นเกมนี้กับพี่ใบกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ